สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kru Sandi Channel นะคะ วันนี้ก็มี วันนี้เราจะมาเข้าครัวกัน วันนี้ Kru Sandi จะมาแบ่งปันเมนูเนาะ เมนูง่ายๆ เมนูสำหรับคนที่บางทีเราไม่มีไอเดีย เอ๊ะ วันนี้จะจะทานอะไรดี วันนี้เราจะกินอะไรดี บางที บางทีมีความรู้สึกว่าบางทีมันก็เป็นเหมือนกับว่า เอ๊ะ เราคิดไม่ออกว่าเราจะทำเมนูอะไรบ้าง วันนี้เป็นเมนูง่ายๆ ทำง่ายๆจากวัตถุดิบของเราที่บ้านของเราไม่ต้องหาซื้อเยอะ คือวัตถุดิบเราก็มี วันนี้จะพาพวกเราทำเมนู ไข่เจียวพระอาทิตย์ค่ะ ไข่เจียวพระอาทิตย์เราก็เป็นเมนูที่ง่ายๆ ใช้เวลาไม่นานค่ะ แป๊บเดียวเรามีวัตถุดิบในในในตู้เย็นของเราอยู่แล้ว เราไปดูเลยค่ะว่าเรามีวัตถุดิบอะไรบ้างที่ทำเกี่ยวกับ เมนูของไข่เจียวพระอาทิตย์ค่ะ โอเคค่ะ ตามกันไปดูเลยค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้เราก็มาดูวัตถุดิบกันนะคะสำหรับทำไข่เจียวพระอาทิตย์ ก็จะมีข้าวสวย ก็มีไข่ ไข่ไก่นี่แหละค่ะ แล้วก็มีเครื่องปรุง ปรุงก็ตามใจชอบเลยนะคะ ก็เป็น ซีอิ๊วขาว มีซีอิ๊วขาว มีน้ำมันหอย แล้วก็มี รสดีนิดหน่อยค่ะ เราก็ตีไข่ วิธีการทำก็ตีไข่แบบเนี้ย ข้าวสวยเราก็เป็นข้าวข้าวสุกเนาะ ข้าวสุก เราก็ เอาไป ตีให้เข้ากัน เราก็ใส่เครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุงตามใจชอบเลยนะคะ เครื่องปรุงเราไม่มี ไม่ไม่ตายตัวนะคะ คือเหมือนกับว่าเราชอบรสชาติแบบไหนเราก็สามารถปรุงได้เลยค่ะ ก็ตีให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะคะ จนกว่าให้เครื่องปรุงต่างๆ วัตถุดิบต่างๆเนี่ยเข้ากันกลมกลืนกัน ก็เป็น เมนูง่ายๆค่ะ พาทำวันนี้ สามารถทำทานที่บ้านได้เลยค่ะ จากวัตถุดิบที่เรามี หลังจากนั้นเราก็มาตั้งกระทะนะคะ ตั้งกระทะ ให้ร้อน ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ ใส่น้อยเดียว พอเราตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ <coughs> กะว่า ร้อนนิดนึง อืม แล้วก็ใส่ลงไปได้เลย เราก็เอาวัตถุดิบของเราเนี่ยแหละข้าวกับไข่ที่เรา คนเอาไว้เข้ากันแล้วอะ แล้วก็ใส่ลงไป ก็ใส่ลงไปประมาณเนี้ย ทำบางๆ เป็นเมนูที่ ง่าย ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีก็ทำได้ทานแล้วค่ะ เป็นง่ายๆมากเลย เราสามารถทาน ได้ เป็น เบาๆ นี่ก็คือเหมือนไข่เจียวอะค่ะ แต่ว่าเราเอาข้าวสวยไปผสม แล้วก็ใส่ เครื่องปรุงให้มีรสชาติกลมกล่อม นี่ก็เป็นเมนูบ้านๆ ทำทานกันได้เลย ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะ ในขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามช่อง Kru Sandi <coughs> เป็น นำ เรื่องราวเนาะ ถ่ายทอดเรื่องราวที่อยู่ที่ประเทศอังกฤษให้พวกเราได้ดูเกี่ยวกับกินเที่ยว เกี่ยวกับเรื่องอาหาร เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน วันนี้ก็เป็นเมนูพิเศษมาแบ่งปันกับพวกเรา ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมกันนะคะ ไฟก็ไม่ต้องร้อนจนเกินไปนะคะ ถ้าร้อนจนเกินไปมันจะไหม้ก่อนสุก ก็ไฟกลางๆพอดีพอดี ทำ ทำ ของพวกนี้เราต้องทำใจเย็นๆ แบบ ทำไปช้าๆ มันจะออกมาสวยงาม เราก็สามารถที่จะมาจัด เรียง เป็น ผักเนี่ยก็สามารถจัดเรียงใส่ ด้วยกันได้เลย เหมือนกับว่า เราพอทำจัดจานเนาะใส่ผักที่เราชอบ ผัก อะไรก็ได้ที่เราชอบเราก็สามารถที่จะเอามาเป็นผักข้างเคียงได้ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานได้เลยค่ะ